ครับสวัสดีครับ มาพบกับช่างตั๋งครับ ช่างตั๋งวันนี้มาเบิ่งช่างนัดครับช่างนัดเป็นเฮ็ดฝ้าครับ ฝ้าทีบาร์ ฝ้าทีบาร์เฮ็ดกะตัวแต่ตัวทีบาร์นี่ก็ ร้อยยี่สิบตารางเมตรครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนแล้วนะ วันนี้มาเห็นช่างเป็นเฮ็ดพอดีสวยงามครับช่างนัด เขตอุบลวรินทร์นะครับ ฝ้าสาบเพิ่นก็เฮ็ดนะครับนี่ในห้องในห้องมันจะเป็นฝ้าสาบเพิ่นก็เฮ็ดคือกันครับ อืมในห้องในห้องจะเป็นฝ้าสาบครับ สวยงามสวยงามอีกแบบ ตัวนี้ มันก็เป็นราคาแพงกว่าครับเขาเสียเบิดหลังมันก็จะเป็นหลาย ข้างนอกเขาก็ลดข้างนอกเขาก็ลดลงมาเฮ็ดทีบาร์ ราคามันก็จะถูกลงครับ ใส่ดีคือกันครับสิบปีเศร้าปีก็บ่พัง ครับตอนนี้สร้างนาสร้างนัดกำลัง อันนี้ครับ กำลังปรับระดับครับตั้งระดับตั้งระดับเสร็จก็เอาแผ่นขึ้นครับบาง สวยงามครับเขตวรินทร์อุบลราชธานีติดต่อได้ครับ เฟซบุ๊กเป็นนัดนัดพบ ช่างนัดนัดพบ เขตอุบลวรินทร์ครับ ทั้งไกลก็ไปอยู่ครับขาราคาได้เพิ่นว่าไปนอนไปนอนหนางานด้วยสบายเจิด ครับเสร็จเรียบร้อยครับบานนี้ฝีมือช่างนัดครับ สวยงามครับ
อย่าไปไทยปวงกันเลยเหรอ
เออมัน ก็มีปองเนี่ยก็เหลือไว้เฮ็ดสายไฟนี่ครับช่วงนี้ก็บ่ทันเก็บครับ ไทยหมอไฟ สายไฟนี่บ่ได้มาถ่ายให้ไหมเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงามนะครับ เห็นผมผมเห็นอยู่แต่ว่าเฮ็ดงามไอ้เรื่องสายไฟเดินท่อเบิดครับ สวยงามครับสวยงาม ในห้องก็เป็นฝ้าสาครับตามที่ ท้ายเริ่มต้น ในห้องก็สวยงามยังท่ายังเก็บสีครับถ้าเก็บพร้อมตัวบ้าน บ้านหลังใหญ่ครับ เฉพาะฝ้านี่ก็รวมหมดแล้วก็ร้อยสี่สิบกว่าตารางเมตรครับ สวยงามครับ สวยงาม ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวยงามครับ สวยงาม ผู้ใดอยากกันนี่ก็ติดต่อช่างนัดได้ครับ เฟซบุ๊กเพิ่นช่างนัดนัดพบ ครับ เขตอุบลวรินทร์ครับ ขอบคุณครับ